ผู้หญิงอย่าหยุดสวยค่ะ อันนี้ถือเป็นคติประจำใจของใครหลายหลายคน เป็นหนึ่งเหตุผลของการแบ่งปันเครื่องสำอาง แต่คุณทราบไหมคะว่าการใช้เครื่องสำอางร่วมกันเนี่ยอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของความเสี่ยงที่จะติดเชื้อโรคต่างๆ โดยเฉพาะลิปสติก สงสัยใช่ไหมคะ ว่าทำไมการใช้ลิปสติกร่วมกันถึงเสี่ยงต่อโรค คำตอบก็คือริมฝีปากของเราจะมีเยื่อบุที่บอบบาง แล้วในน้ำลายก็มีเชื้อโรคมากมายอาศัยอยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อไวรัส แบคทีเรีย หรือเชื้อรา เมื่อลิปสติกสัมผัสกับริมฝีปากและน้ำลายของเรา เชื้อโรคเหล่านี้เนี่ยก็จะติดไปกับแท่งลิปสติก หรือแปรงทาลิปสติกทันที และเมื่อลิปสติกนั้นถูกนำไปใช้กับคนอื่น เชื้อโรคก็จะถูกส่งผ่านไปยังอีกคนนึงอย่างง่ายดายทีเดียว สำหรับโรคที่มาพร้อมกับการใช้ลิปสติกร่วมกันก็เช่น โรคเริม โรคติดต่อทางผิวหนังที่พบได้บ่อยที่สุดจากการใช้ลิปสติกร่วมกัน เชื้อไวรัสเริม สามารถที่จะอาศัยอยู่บนริมฝีปากและรอบๆปาก ถึงแม้จะไม่มีอาการตุ่มใสหรือแผลให้เห็นก็ตาม เมื่อมีการแชร์ลิปสติกเชื้อก็สามารถแพร่กระจายไปได้ง่ายๆ อาการก็คือจะมีตุ่มน้ำใสๆขึ้นบริเวณริมฝีปาก เราจะรู้สึกเจ็บคันและอาจมีไข้ร่วมด้วย เริมเป็นโรคที่รักษาไม่หายขาดนะคะ เมื่อติดเชื้อโรคไปแล้วเนี่ย เชื้อจะซ่อนตัวอยู่ในร่างกายและสามารถกลับมาเป็นซ้ำได้อีกเมื่อภูมิคุ้มกันของเราต่ำหรือตกค่ะ โรคติดเชื้อแบคทีเรียและเชื้อราที่ผิวหนัง ผิวหนังบริเวณริมฝีปากและรอบปากของเรา มีแบคทีเรียและเชื้อราอาศัยอยู่ตามธรรมชาติ เมื่อมีการใช้ลิปสติกร่วมกันก็อาจทำให้เกิดการปนเปื้อนของแบคทีเรีย หรือเชื้อราที่ก่อให้เกิดปัญหาผิวหนังได้ เช่น การติดเชื้อแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวอักเสบ หรือการติดเชื้อราที่ริมฝีปากทำให้มีอาการคันเป็นผื่นแดง หรือมีอาการมุมปากเปื่อย ไวรัสตับอักเสบบีแม้ว่าความเสี่ยงจะต่ำแต่ก็ยังมีความเป็นไปได้ที่จะติดเชื้อไวรัสตับอักเสบบีผ่านการใช้ลิปสติกที่มีเลือดปนเปื้อนค่ะ ซึ่งวิธีป้องกันความเสี่ยงที่ดีที่สุด นั่นคือการไม่ใช้ลิปสติกร่วมกันกับผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าหากว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ในบางสถานการณ์ ก็มีข้อควรปฏิบัติเพื่อลดความเสี่ยงดังนี้ค่ะ ให้ใช้แปรงทาลิปแยกกัน และทำความสะอาดแปรงด้วยแอลกอฮอล์หรือน้ำยาทำความสะอาดแปรงทุกครั้งก่อนและหลังการใช้ ทำความสะอาดลิปสติกด้วยการใช้ทิชชู่สะอาดเช็ดบริเวณผิวหน้าของลิปสติกชั้นบนออกทีละเล็กทีละน้อย หรือใช้แอลกอฮอล์ล้างแผลเช็ดทำความสะอาดแท่งลิปสติกก่อนและหลังการใช้งาน แต่อันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าไม่ได้สามารถช่วยป้องกันได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มค่ะ สังเกตอาการถ้าหากคุณหรือเพื่อนที่ใช้ลิปสติกร่วมกัน มีอาการผิดปกติที่ริมฝีปากหรือสุขภาพ ก็ควรต้องรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยและรักษาต่อไป ล้างมือให้สะอาด ทั้งก่อนและหลังการแต่งหน้า หรือการสัมผัสกับใบหน้าและริมฝีปาก ควรต้องล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่และน้ำ ลิปสติกเป็นเครื่องสำอางที่ใช้สัมผัสกับริมฝีปากโดยตรง ซึ่งเป็นช่องทางที่เชื้อโรคสามารถเข้าสู่ร่างกายได้ง่าย การแบ่งปันลิปสติกกับผู้อื่นจึงไม่ใช่เพียงแค่เรื่องเล็กน้อย แต่ถือเป็นพฤติกรรมที่เพิ่มความเสี่ยงต่อการติดเชื้อโรคต่างๆได้อย่างไม่คาดคิด เพื่อความปลอดภัยและสุขอนามัยที่ดี เราควรจะหลีกเลี่ยงการใช้ลิปสติกร่วมกันกับผู้อื่นโดยเด็ดขาด และหมั่นดูแลความสะอาดของเครื่องสำอางส่วนตัวอยู่เสมอด้วยค่ะ